สวัสดีครับ ผมช่อง Takoyaki Channel วันนี้ผมจะมาพูดถึงนักเดินทางนะครับผมทำไกด์ของนักเดินทาง นักเดินทางธาตุพืช ก็ผ่านมาหลายเมืองก็เพิ่งจะเป็นธาตุแรกที่ดูเก่งแล้วแบบเก่งจริงๆนะครับผมไปเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับผม อย่างแรกเลยก็คือตำแหน่งของนักเดินทางธาตุพืชตัวนี้เนี่ยก็คือจะเป็นตำแหน่งของ sup ที่เป็นประเภทแปะธาตุนะครับผมก็คือไม่ได้ไม่ได้มี damage หรืออะไรในตัว แต่ก็มี sup แปะธาตุนะครับผมแล้วก็ให้โบนัสโบนัส damage นิดหน่อย แล้วก็จะมีให้ชำนาญธาตุนิดนึงกับตัวที่ยืน field อะไรประมาณนั้นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นข้อดีข้อเสียนะครับผมข้อดีข้อเสียก็คืออย่างข้อดีก่อนเลย ข้อดีก็คืออย่างแรกเลยคือเป็นนักเดินทางธาตุแรกที่เดินเดินมาได้เลยไม่ใช่ธาตุแรกสิธาตุหินก็เดินมารับได้เลยใช่ไหมก็เป็นธาตุที่สองมั้งก็คือเราสามารถถ้าสมมติคุณเป็นเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยคุณสามารถเดินลัดเข้า Chasm แล้วคุณก็ลัดมาที่เมืองไม้ได้เลย แล้วก็มารับพลังแล้วก็ค่อยกลับไปเล่นที่มอนสเตตต่อก็ได้ ก็คือมารับพลังไม้ได้ได้ง่ายแล้วก็เก่งเร็วนะครับผม อ่าต่อไปก็จะเป็นอ่า ข้อดีอย่างที่สองก็คือจะแปะไม้ก็คือแปะไม้ได้ดีและกว้างณตอนนี้ที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้คือเป็นตัวที่แปะไม้ได้ดีที่สุดในเกมเลยอ่าอย่างคอเล่นี่ยังมีปัญหาแบบวงแคบๆใช่ไหมแต่แต่ของอ่านักทานค่อนข้างกว้างนะก็คือแปะไม้ได้ดีแบบดีมากๆณตอนนี้ดีดีที่สุดในเกมณตอนนี้เลยนะผมที่ผมเล่นณตอนนี้นะเวลานี้นะ อ่าแล้วก็อ่าเล่นง่ายนะผมคือเล่นง่ายง่ายแบบ basic มากเลยก็คือกด E และ Q จบไม่มีอะไรอื่นเลยครับผมก็คือ E Q มีให้กดมีให้กดก็กดอะไรประมาณนั้นนะครับผม แต่ก็จะมีข้อเสียนะผมข้อเสียก็คือ skill E เนี่ยค่อนข้างแคบนะผมบางทีมันจะไม่โดน เพราะว่าอ่ามอนถ้าเป็นมอนที่ซูเมรุเนี่ยอาจจะค่อนข้างที่จะแกงหน่อยเพราะว่าเห็ดอะไรอย่างเงี้ยมันชอบบินบางทีมันบินแล้วมันกดไม่โดนครับผมคือแบบว่ามัน อ่ามันตีไม่โดนนะแต่ถ้าเป็นมอนที่ยืนยืนอยู่บนพื้นก็คือโดนง่ายแหละแล้วมัน skill มันก็ออกเร็วนะความจริงก็เป็นข้อดีคือออกเร็วแต่ว่าบางทีถ้ามันไม่ยืนบนพื้นมันจะไม่โดนนะครับ อ่าแล้วก็เล่นกับไฟไม่ดีเล่นกับไฟไม่ได้ก็คืออนาคตถ้าจะเล่นกับทีมเผาไหม้ผมคิดว่าน่าจะไม่ดี เพราะว่าตัว ulti เนี่ยโดนโดนไฟปุ๊บเนี่ยมันจะระเบิดหายไปเลยก็คือ ulti หายไปเลยไม่มีตัวให้แปะธาตุแล้วนะก็เล่นกับไฟได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อย่างที่สามคือต้องการพลังงานฟื้นฟูที่เยอะนะผมฟื้นฟูพลังงานคือต้องค่อนข้างเยอะเลย สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ถึงจะมีวน ulti ทันนะเพราะงั้นเนี่ย การที่จะเล่นได้ดีเนี่ยก็คือต้องมีฟื้นฟูที่เยอะหน่อยก็คือทำ artifact แล้วก็ตัวอาวุธ ที่เป็นฟื้นฟูให้เยอะถึงจะเล่นได้ดีนะครับผมต่อไปก็จะมาพูดถึงเรื่องของอาวุธนะครับผมอาวุธเนี่ยมีให้เลือกหลายชิ้นอยู่เหมือนกันนะครับผมชิ้นที่นิยมเลยก็คือจะเป็นดาบแซกกับดาบฟาโวนะครับสองชิ้นนี้เนี่ยมันจะ ให้พลังงานธาตุที่เยอะแล้วก็มีฟื้นฟูให้นะครับผมเพราะว่าตัวนักเดินทางเนี่ยมีข้อเสียคือฟื้นฟูค่อนข้างที่ต้องการเยอะอย่างน้อยสองร้อยขั้นต่ำสองร้อยนี่คือถ้ามีตัวไม้สองตัวเนี่ยสองร้อยจะพอนะผมแต่ถ้ามีตัวไม้ตัวเดียวถ้าแบบเล่นนักเดินทางตัวเดียวเลยเนี่ยเผลอๆต้องทำถึงสองร้อยห้าสิบเพราะงั้นเนี่ย ดาบแซกกับดาบฟาโวเนี่ยจะช่วยได้แต่ดาบแซกเนี่ยแต่ดาบแซกเนี่ยจะมีข้อดีที่ดีกว่าดาบฟาโวตรงที่ว่า ไม่ต้องทำคีก็จะทำให้ กดสองครั้งได้ แล้วถ้ามีมอนมากกว่าสองตัว ถ้ามันตีแล้วโดนสองตัวเนี่ยโอกาสที่จะไม่ติดอ่าไม่ติดอันนี้เนี่ยค่อนข้างยาก เพราะว่ามันจะคิดตามอ่า skill ธาตุที่เรากดโดนนะถ้าโดนตัวเดียวแล้วมีแค่ฮิตเดียวเนี่ยก็มีโอกาสที่จะพลาดเหมือนกันนะแต่ดาบฟาโวจะมีข้อดีที่ดีกว่าดีกว่าดาบแซกก็คือตรงที่ว่าถ้าคุณทำ crit rate ขึ้นมาสัก ยี่สิบเนี่ย ยี่สิบถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วเนี่ยโอกาสที่ติด crit จะสูง ถ้ามันไม่ติดจริงก็ไปฟันฟันนิดหน่อยก็จะติดแล้ว ลูกแก้วลูกแก้วสีขาวอันนี้เนี่ยจะทำให้ทั้งทีมเนี่ยได้พลังงานธาตุที่มากกว่าของตัวดาบแซกนะครับผมแต่ดาบแซกนี่คือได้ลูกแก้วธาตุไม้อย่างเดียวนะ อ่ะ แล้วก็ดาบอื่นก็ดาบที่รองลงมาก็จริงๆแล้วมีดาบนึงที่น่าสนใจก็คือดาบนี้นะผมก็คือดาบมูนไลท์ก็คือดาบอันใหม่ที่อยู่ในตู้นะครับ อ่าดาบอันนี้เนี่ยจะได้ฟื้นฟูให้กับตัวเองเนี่ยประมาณ สามสิบ ถ้าชำนาญธาตุประมาณพันหนึ่งนะถ้าเท่าที่ผมคำนวณนะฟื้นฟูตัวเองจะได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพื่อนๆจะได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้แบบอันนี้แบบขัดหนึ่งนะ แล้วก็ตัวเองก็จะได้ชำนาญธาตุที่เยอะด้วย ก็เป็นดาบที่ดีแต่ว่าต้องมั่นใจว่าฟื้นฟูเราพอแล้วนะผมก็แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะยากนะที่จะพออันนี้คือถ้ากรณีเราพอจริงๆแล้วมีตัวธาตุไม้อีกตัวหนึ่งมาช่วย ช่วยลูกแก้วธาตุได้เยอะอยู่แล้วเนี่ยดาบอันนี้ก็เป็นทางเลือกที่อาจจะดีกว่าสองชิ้นนี้ด้วยซ้ำนะเพราะมันได้ชำนาญธาตุล้วนๆแล้วก็แถมฟื้นฟูให้กับตัวเองและเพื่อนๆนะอันนี้ก็จะดูดีกว่าในในกรณีที่คุณมี ตัวไม้อีกตัวหนึ่งที่ช่วยทำให้พลังงานธาตุเพียงพอแล้วนะครับผม และนอกนั้นก็จะเป็นพวกดาบชำนาญธาตุทั้งหลายเนาะไอ้ดาบอย่างดาบแล้วสติงอย่างนี้ก็ มันได้ชำนาญธาตุก็จริงนะแต่ว่าฟื้นฟูจะไม่ทันก็เลยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ Artifact นะครับผม Artifact เนี่ยอย่างของผมเนี่ยใส่เป็นสี่ไม้นะผมอันนี้จะเป็นบิวของที่ผมเอาไปเล่นกับทีมนิลูนะผมก็จะทำให้ตัว มะเฟืองเทพของผมเนี่ยแรงขึ้นนะเพราะมันจะลดต้านทานไม้นะแต่ว่ามันจะมีทางเรื่องนึงถ้าใครเล่นกับ สายปลุกเร้าเนี่ย ปลุกเร้าเนี่ยเราไม่ต้องการ damage ของธาตุไม้เราก็อาจจะใช้เป็นเซต Instructor นะผมเซตอันนี้เพื่อเพิ่มชนะธาตุให้กับตัวเองแล้วก็ให้ทั้งทีมตัวละครหลักเราก็จะได้ชำนาญธาตุที่เยอะด้วยอ่าไอตัวละครที่เป็น main ดี พี เอส ของเรานะที่เป็นธาตุสายฟ้านะก็จะได้ชำนาญธาตุเพิ่มขึ้นอันนี้ก็เป็นธาตุที่เลือกที่ดีเหมือนกันแต่ว่าผมจะไม่ใช้เพราะว่าอ่าผมมันแล้วมันมันได้แค่แป๊บเดียวนะมันได้แค่แปดวิถ้าคุณเอาไปเล่นกับไซโน่หรือว่าไปเล่นกับยาเอะมันมันแทบจะใช้งานจริงไม่ค่อยได้นะผมก็เลยแบบว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะผมก็เลยทำทีมอาร์มเซตนี้ไปเลยไม่ว่าจะเล่นไม่ว่าจะเล่นกับ ทีมไหนผมก็จะใช้ทำเซตนี้นะผมก็คือใช้เซตนี้ไปเลยเป็นเซตอ่าสี่ไม้นะครับ สี่ไม้เนี่ยอ่า สิ่งที่เราจะต้องตามหาเลยก็คือจะเป็นชำนาญธาตุและก็ฟื้นฟูแค่สองอย่างแค่สองอย่างยกเว้นถ้าคุณทำอ่าดาบฟาโวเนี่ยก็อาจจะต้องเอา crit rate ด้วยเพราะงั้นดาบฟาโวค่อนข้างยากนะแต่ของผมไม่ใช่ดาบฟาโวเพราะผมหา crit rate มาได้นะผมก็คือจะได้ประมาณนี้แบบชำนาญธาตุเยอะๆหน่อยนะ แล้วก็ฟื้นฟู สิบหกเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับผมแล้วก็จะมีเนี่ยอ่า มีชำนาญธาตุนะไออัตตาคินะครับผม อันนี้ก็เป็นชำนาญธาตุแต่ว่าไอตัว ตรงไอตรงส่วนนาฬิกาเนี่ยถ้า อย่างของผมเนี่ยใช้ ฟื้นฟูที่ประมาณสองร้อยเนี่ยก็ใช้งานได้เพราะผมใช้ทีมเป็นทีมสองไม้ก็เลยพอแต่ถ้าคุณเอา นักเดินทางไปเล่นกับ ทีมปลุกเร้าที่ใช้ไม้แค่ตัวเดียวก็คือตัวนักเดินทางตัวเดียวเนี่ยแนะนำว่าใช้เป็นนาฬิกาฟื้นฟูจะดีกว่าเพราะว่าทีมนั้นเนี่ยจะต้องใช้ฟื้นฟูถึงประมาณสองร้อยห้าสิบขึ้นไปแต่ของผมเนี่ยใช้สองร้อยก็พอแล้วเพราะว่าผมใช้เป็น ตัวสองน้ำสองไม้นะครับแล้ว ตัวนักเดินทางจะเป็นตัวปิด มะเฟืองค่อนข้างบ่อยก็เลยต้องการที่จะชำนาญให้เยอะไปเลยแบบแบบเกือบพันไปเลยนะครับผม อ่าแล้วก็นี่ก็ถ้วยถ้วยก็ถ้วยก็ชำนาญนะครับสองชิ้นนี้คือชำนาญแบบไม่ต้องคิดเลยนะครับผมแต่แค่ไอ้ส่วน ตัวนาฬิกาเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นฟื้นฟูหรือชำนาญแล้วแต่ทีมที่เราเล่นนะครับถ้าเล่นสองไม้ก็ชำนาญได้ถ้าเล่นแค่หนึ่งไม้ก็ควรจะเป็นฟื้นฟูไม่งั้นไม่ทันจริงนะครับ stat นักเดินทางของผมก็จะประมาณนี้นะครับผมก็จะมีเลือดโจมตีป้องกันไม่ได้ใช้เนาะชำนาญธาตุอยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบได้ buff นู่น buff นี่จากการที่เล่นทีมนิลูเนี่ยผมจะอยู่ที่ชำนาญธาตุประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เลยพันกว่าๆเนาะเกินนี้ก็มันก็เกินนี้มันก็ไม่ค่อยส่งผลเยอะเนาะก็ชำประมาณนี้ก็ถือว่าเยี่ยมแล้วครับ แล้วก็อัตราคีที่ประมาณ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือก็สามารถเอาไปใช้กับ ดาบฟาโบได้แต่ผมแนะนำว่าอย่าไปใช้เลยผมว่าถ้าเอาง่ายๆนะดาบแซกก็ง่ายสุดไม่ต้องมานั่งทำคีนะกดสองครั้งจบๆนะแล้วก็ฟื้นฟูอยู่ที่ประมาณสองร้อยตีว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกันของผมในที่เล่นเป็นทีมมิลูเนี่ยสองไม้เนี่ยสองร้อยเนี่ยถือว่าใช้งานได้แล้ว ulti ใช้ได้ตลอดนะครับผมแต่ถ้าใครเล่นกับทีมไซโน่หรือว่าทีมปลุกเล้าเนี่ยแล้วมีไม้แค่ตัวเดียวเป็นนักเดินทางเนี่ยก็ต้องทำอย่างน้อยสักสองร้อยห้าสิบขึ้นไปถึงจะพอใช้นะก็เปลี่ยนนาฬิกาเป็นฟื้นฟูช่วยได้นะครับผมนอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะผมก็ไม่ได้ใช้ทั้งนั้นเลย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หมด ต่อไปก็จะพูดถึงเรื่องของ skill นะครับผม skill ก็ถ้าเราเน้นเอามาเอามาเพื่อแค่แปดธาตุเนี่ยก็ไม่ต้องอัพเลยก็ได้เพราะว่าเราไม่ได้เน้นความแรงอะไรนะครับผมก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งไปเลยนะครับผมก็คือเราเน้นแปดธาตุเป็นหลักนะเออก็แต่ถ้าใครเล่นกับทีมปลุกเราก็อาจจะอัพมาแล้วก็ทำทำ damage ให้ช่วย damage หน่อยก็คงจะแรงขึ้นมั้งผมไม่แน่ใจว่าจะแรงแค่ไหนนะผมเล่นเป็นส่วนใหญ่ผมเอามาเล่นคือเอามาเล่นกับทีมนิลูนะเน้นมะเฟืองนะแต่ก็ต้องลองดูว่าจะแรงแค่ไหนแต่ผมว่ามันก็ไม่ได้แรงมากนะเน้นแปะธาตุเป็นหลักดีกว่านะครับ แล้วก็ แต่ว่าความสามารถของ skill เนี่ยไม่ได้มีอะไรมากตีธรรมดาก็ตีธรรมดานะผม skill ที่สองก็แค่แปะครั้งหนึ่งคล้ายๆเหมือน skill ของ เคยะแต่ว่ามันอันเน้นเน้นเอาไว้แค่เอาลูกแก้วธาตุเฉยๆนะครับผม ส่วน skill ulti เนี่ย ตัวความแรงแล้วก็ระยะเวลาเนี่ยมีประมาณนี้ก็อยู่ที่อยู่สิบสองวิ cooldown ยี่สิบใช่ไหมผมถ้ามีกลุ่มดาวก็จะมากขึ้นใช้พลังงานธาตุแปดสิบหน่วยประเด็นคือเราไม่ได้เน้นที่ความแรงเราเน้นที่การให้มันแปะธาตุนะครับผมแต่ว่า ulti เนี่ยจะมี mechanic ที่ต่างออกไปต่างออกไปนิดนึงก็คือตรงที่ว่า เมื่อ ulti ตัวที่มันเป็นเหมือนโคมไฟที่เราวางลงพื้นเนี่ย แล้วสัมผัสกับธาตุอะไรเนี่ยมันจะได้ความสามารถพิเศษด้วยนะครับผมบางคนไม่รู้อันนี้นะ อย่างน้ำเนี่ยถ้าคุณสมมติว่าไอตัวโคมไฟ พืชเนี่ยโดนน้ำเนี่ยจะทำให้กว้างขึ้นแล้วตอนที่ ulti เนี่ย มีการแปะธาตุแปะธาตุใส่ศัตรูเนี่ยจะทำให้มันระเบิดได้กว้างขึ้นก็ช่วยทำให้แปะธาตุได้ดีขึ้นผมคิดว่าน้ำน่าจะดีที่สุดในสามธาตุเลยนะครับ ส่วนธาตุไฟฟ้าเนี่ยก็คือจะ ช่วยเรื่องเพิ่มความเร็วในการโจมตีนะผมก็คือจะทำให้ติดจะทำให้โดนถี่ขึ้นคือ skill มันจะออก ulti จะออกถี่ขึ้นแต่ไม่กว้างขึ้นก็อาจจะดีสู้น้ำไม่ได้เนาะแต่ว่าก็ทำให้ถี่ขึ้นนะนะก็คือมันจะแปะได้เร็วขึ้น ส่วนไฟเนี่ยอันนี้คือเป็นอะไรที่ยังไม่แน่ใจว่ามันดีหรือมันไม่ดีแต่เท่าที่ผมมองว่ามันเหมือนเป็นข้อเสียมากกว่าเมื่อติดไฟปุ๊บเนี่ยจะระเบิดเลย ulti จะหายไปเลยครับผมมันก็จะไม่แปะให้ก็คือจะได้ความสามารถระเบิดตรงนี้แล้วระเบิดทีระเบิดปุ๊บแล้วหายไปเลย นะก็เลยอาจจะเล่นกับทีมไฟไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมทีมไฟอาจจะต้องไปเล่นกับตัวธาตุพืชตัวอื่นหรือเปล่านะที่ชื่อว่าน้องอ่าน้องน้องนาน้องนาอะไรสักอย่างนะครับผมอันนั้นน่าจะดีกว่าเพราะว่าแปะใส่ตัวเลยนะครับผมแต่อันนี้คือ เล่นกับน้ำกับไฟฟ้าน่าจะดีกว่านะก็คือมันเป็นเหมือนข้อเสียของมันนะครับประมาณนี้สำหรับ ulti แล้วก็อย่างอันนี้ passive แต่ passive อันนี้ดีนะผม passive อันนี้ก็คือเมื่อ ตัว ulti ของนักเดินทางทำ damage เนี่ยจะทำให้ตัวที่ยืนฟรีอยู่ณขณะนั้นอ่ะได้ชำนาญธาตุสูงสุดอยู่ที่หกสิบหน่วย ได้ได้ถึงสิบขั้นนะถ้าแบบ passive เฉยๆเนี่ยอาจจะใช้งานยากนิดนึงแต่เดี๋ยวถ้ามีกลุ่มดาวเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปพูดถึงกลุ่มดาวอีกทีนึงเนี่ยจะทำให้เราเก็บ stat ตรงนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ ต่อไปก็อันนี้ก็จะเป็นทุกๆชำนาญธาตุที่นักเดินทางเยอะขึ้นเนี่ยก็จะทำให้ skill ธาตุกับ ulti เนี่ยแรงขึ้นความจริงแล้วผมว่าการบิวให้แรงก็อาจจะทำได้เหมือนกันนะถ้าเราบิวผสมผสมเอาไปเล่นกับทีมปลุกเร้าอะนะแต่ถ้าเอาไปเล่นกับทีม มะเฟืองอย่างนีลูเงี้ยคือไม่ต้องคิดเลยเราไม่ต้องเน้นทำ damage เลยคือเราเอาเอาชำนาญธาตุเยอะที่สุดเน้นมะเฟืองดีกว่านะครับประมาณนั้นอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มดาวนะครับผมกลุ่มดาวก็อันนี้คือดาวกลุ่มดาวเราได้ฟรีอยู่แล้วเนาะเราก็ได้เราก็จะได้จากการทำเนื้อเรื่องหลักแล้วก็เรื่องการปลดเสาเสาธาตุไม้นะผมก็ปลดกันได้นะครบหกดาวเลยแล้วแต่ก็จะมาพูดถึงแต่ทีละดาวก่อนว่าแต่ละดาวมันมีมีประโยชน์อะไรบ้างนะผมในดาวแรกนี่ก็คือเมื่อกด skill E ใส่ศัตรูโดนเนี่ยตัวฟื้นฟื้นฟูพลังงานธาตุได้กับนักเดินทางเนี่ย สามจุดห้า หน่วยก็ช่วยทำให้ฟื้นฟู ulti ได้ง่ายขึ้นนิดนึงแต่นิดเดียวจริงๆนะเพราะว่ามันโดนครั้งหนึ่งมันได้แค่ สามจุดห้า นะเออมันก็ค่อนข้างที่จะน้อยไปหน่อยนะอ่ะแล้วก็อันนี้อันนี้สำคัญมากอันนี้คือ ulti เนี่ยจะอยู่นานขึ้นสามวินาทีนะครับผมอย่างปกติมันจะอยู่ที่ประมาณสิบห้าใช่ไหม อ่ะสิบสอง อยู่ที่สิบสองเองนะครับผมอยู่ที่สิบสองวิ แล้วถ้าเราเพิ่มอันนั้นสามวิเนี่ยจะกลายเป็นสิบห้านะครับผมจะกลายเป็นสิบห้าแล้ว cooldown ยี่สิบ เพราะเนี่ยมันจะวน cooldown อาจจะไม่ได้เป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ระหว่างเรากดตัว sup ตัวนู่นตัวนี้มันก็ก็พอดีแหละก็กด ulti ได้ตลอดนะครับผมก็ทำให้เราเนี่ยมี ulti อยู่ในสนามได้นานขึ้นนะผมสามวิก็ถือว่าช่วยได้เยอะนะครับยิ่งถ้าเป็นทีมไซโนอะไรเงี้ยก็ทำให้อยู่ได้ครบครบสิบแปดวิอ่าประมาณนั้น อ่าแล้วก็อ่าอันนี้ก็เพิ่ม skill ธาตุนะไม่ได้มีอะไรสำคัญนะครับอันนี้ทำให้ passive อ่าอันนี้กลุ่มดาวที่สี่ passive เนี่ยจะทำให้อ่า ulti เนี่ยไอตรง passive ตัวนี้ครับผม passive ตัวนี้เนี่ยอ่าปกติเราต้องต้องโดนถึงสิบครั้งถึงจะได้หกสิบหน่วยใช่ไหมมันยากเกินไปนะถึงโดนสิบครั้งอ่ะเออแต่อันเนี้ยคือโดนแค่สองครั้งก็ได้ครบแล้วหกสิบหน่วยเพราะว่า มันจะเปลี่ยนจากการที่ขึ้น stack ละหนึ่งเป็นห้า stack กดติดสองครั้งก็สิบ stack ก็เต็ม stack ทันทีเลยเมื่อเมื่อเมื่อโดนสองครั้งแล้วก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยไอตัวที่เรายืนสนามเนี่ยได้ชำนาญธาตุที่มากขึ้นหกสิบได้เร็วขึ้นนะครับผม อันนี้ก็ ulti แรงขึ้นครับผม ulti สามเลเวลและกลุ่มดาวที่หกกลุ่มดาวที่หกก็จะทำให้อ่าความสามารถของ passive ของ ulti เนี่ยที่อ่า passive ตัวเนี้ยครับผม อ่า passive ตัวนี้นะที่เราจะได้ชำนาญธาตุใช่ไหมตัวที่เรายืน field อยู่ณณขณะนั้นจะได้ชำนาญธาตุด้วยแล้วก็จะได้ความสามารถพิเศษของกลุ่มดาวที่หกด้วยก็คือ ตัวนั้นนะที่เรายืนอยู่เนี่ยจะได้โบนัสไม้สิบสองคือตัวนั้นเดินทางไม่ได้นะต้องเป็นตัวที่ยืนอยู่ในสนามที่ได้นะครับผมอ่าแต่ว่ามันจะมีบวกเข้าไปเสริมพิเศษอีกถ้าสมมุติว่าอ่าตัว ulti ที่มันเป็นอ่าความสามารถของ ulti อ่ะที่ว่าเราจะวางตัวโคมไฟแล้วเราเอาปฏิกิริยาธาตุไปเอาธาตุไปใส่เนี่ยมันจะได้ความสามารถเช่นแบบน้ำโดนกว้างขึ้นไฟระเบิดหรือว่าสายฟ้ายิงเร็วขึ้นใช่ไหมอันนี้คือถ้าติดปฏิกิริยาธาตุอันนั้นปุ๊บเนี่ยจะได้โบนัสโบนัสอันนั้นน่ะได้มากขึ้นสมมติว่าผมเล่นทีมนิลูอย่างเงี้ยเราเอาแมงกะพรุนน้ำเนี่ยไปโดนเนี่ยจะทำให้ตัวจะทำให้ตัวที่เรายืนอยู่ field เนี่ยจะได้โบนัสน้ำเพิ่มขึ้นอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือได้ทั้งสองอย่างเลยไม้และน้ำถ้าคุณเอาไฟฟ้าไปใส่ก็จะเป็นไม้และไฟฟ้าถ้าคุณใส่ไฟก็จะเป็นไม้และไฟอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็ถือว่าช่วยได้เยอะเพราะถ้าเราอยากให้โคโคมิตีแรงขึ้นหรือว่านีรูตีแรงขึ้นก็ช่วยได้นะเพราะงั้นเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยกลุ่มดาวของนักเดินทางเนี่ยดีเกือบกลุ่มดีเกือบเกือบทุกกลุ่มดาวเลยคือแบบทุกกลุ่มดาวเลยดีกว่าเอาที่เรียกว่าเรียกว่าใช้งานได้หมดเลยแล้วก็อย่าลืมไปเล่น quest หลักเพื่อปลดกลุ่มดาวกันครับผม ต่อไปก็จะมาพูดถึงเรื่องของการจัดทีมนะครับผมจัดทีมก็ทีมแรกเลยที่ผมเล่นอยู่นะตอนนี้ก็คือจะเป็นทีมมะเฟืองบึ้มนะก็คือต่อจากไกด์ครั้งที่แล้วที่ผมเคยทำไกด์นิลูไปนะ อ่าก็ยกมาเลยก็คือจะเป็นนิลูโคโคมิหรือบาบาร่าแล้วก็นักเดินทางตัวที่สี่ก็คือจะเป็นคอเล่หรือว่าถ้าเป็นอนาคตอีกนิดนึงเนี่ยอีก patch หน้าก็จะมีนาฮิดะนะก็จะเป็นทีมมะเฟืองทีมมะเฟืองเทพนะผมทีมนี้เนี่ยได้เดินทางเนี่ยคืออยู่กับทีมนี้คงอยู่กับอีกไปอีกสักพักเลยครับผมเพราะว่านาฮิดะมาเนี่ยก็ไม่ได้มาแทนตำแหน่งนักเดินทางแค่มาแทนตำแหน่งคอเล่เพราะคอเล่มันมีข้อเสียเยอะอยู่แต่เดินทางเนี่ยยังไงยังไงก็ต้องใส่เพราะว่านาฮิดะเนี่ยการที่ skill E เนี่ยมันจะติดเกิดขึ้นมาได้เนี่ยมันจะต้องอาศัยการที่ติด ปฏิกิริยาธาตุของตัวอื่นก่อนมันถึงจะโดน skill E ของนาฮิดะนึกออกไหมครับผมเพราะเนี่ยนักเดินทางก็ยังต้องอยู่ทีมนี้ต่อไปเพื่อจะได้ trigger ให้มีมะเฟืองออกมาแล้วก็ติด skill นาฮิดะ ซ้ำก็ไปอีกทีหนึ่งอะไรประมาณนั้นเพราะเนี่ยนาฮิดะมานักเดินทางไม่ตกงานนี่คือตัวแรกเลยนะเท่าที่ผมเคยเห็นมาปกติแล้วถ้าเทพมาปุ๊บนักเดินทางที่เป็นธาตุนั้นๆก็ตกงานทันทีเลยเพราะว่าทำได้คล้ายเทพแต่แทบจะแบบ เสี้ยวหนึ่งของเทพยังไม่ได้เลยแต่อันนี้คือ สามารถเอาเอาไปเล่นคู่ได้เลยนะค่อนข้างที่จะดีเลยครับผม ต่อไปก็จะเป็นทีมปลุกเร้านะผมทีมปลุกเร้าคือเล่นกับไฟฟ้านะผมก็คือเล่นกับได้หลายตัวเลยหลายๆเลยที่เราเล่นการปลุกเร้านะตอนนี้ก็คือจะมีเคอร์ฉิงนะผมไซโนยาเอะฟิตใช่ไหมสี่ตัวนี้แหละที่เป็นสี่ตัวที่ชอบเล่นกับ นักเดินทางที่เป็นสายปลุกเร้านะผมอ่าตัวนี้ก็คือเลือกเอามาเป็นเลือกเลือกมาใส่ในหนึ่งตัวหรือสองตัวก็ได้แล้วแต่อันนี้นะผมแล้วก็จะมีแล้วก็จะมีนักเดินทางหนึ่งตัวใช่ไหมครับผม แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยก็คือจะมีปู่จงคาซึฮะซูโคสนาฮิดะอันอ่าสี่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวแนว sup อ่าเป็นแนว sup ก็คือจะใส่กี่ตัวไหนก็คือไอในทั้งหมดเนี่ยในกองสองกองที่ผมพูดถึงเนี่ยแล้วแต่ว่าเรามีตัวไหนแล้วใส่จับจับใส่เข้าไปแล้วมีนักนักเดินทางตัวหนึ่งทีมนี้ก็จะเป็นทีมปลุกเร้าที่ค่อนข้างเก่งเลยนะผมก็ถือว่าจัดทีมไม่ยากนะอันนี้ทีมปลุกเร้าเนี่ยก็จะทำให้ damage ของสายฟ้าเนี่ยแรงขึ้นค่อนข้างเยอะเลยหรือว่าถ้าเล่นกับพืชก็พืชก็แรงขึ้นด้วยนะก็ อันนี้ก็ต้องไปศึกษาเรื่อง ไอ ซี ดี ด้วยว่า ไอ ซี ดี เนี่ยมันไม่ได้แต่ว่ามันไม่ได้แบบเพิ่ม damage ตลอดเวลานะมันจะมี ไอ ซี ดี ของแต่ละ skill อยู่นะครับผมต้องศึกษาเพิ่มเติมอันนี้ และสุดท้ายเลยผมก็จะมาทำตัว gameplay showcase ให้ดูว่าวิธีการเล่นของทีมที่มีนักเดินทางเนี่ยเล่นยังไงนะผมอย่างของผมเนี่ยใน ไอ ดี ผมก็จะมีสองทีมเล่นให้ดูแล้วกันนะผมก็จะมีทีมมะเฟืองแล้วก็ทีมปลุกเร้านะครับผมไปไปรับชมกันเลยครับผม โอเคก็จบแล้วนะครับสำหรับไกด์ของนักเดินทางธาตุพืชนะผมก็ค่อนข้างภูมิใจเลยที่ผมมีน้องตั้งนานและเพิ่งจะได้เอามาเล่นจริงจังก็ณตอนนี้นะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ